ถึงตัว
จากชีเปลือยครับผมจากชีเปลือยครับตอนนี้
สู้หัวหาเต้น ให้อาจารย์เพียหัวคุณ หัวหอดนักดนตรี เราเอง
ว่า
นั่นก็คือชูชก
ไหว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  อันนั้นมันพระเวสสันดร
ชีเปลือยเจ้าเป็นชีเปลือย อาจารย์เป็นชีเปลือย
แม่นครับ
ไม่อาจารย์ขอโทษหลายๆเลยสิ
โอ้เป็น
ประกอบทะลึ่งไปทั้งเวทีเนาะ เราเองคือชีเปลือยผู้หนุ่มลงหงฟ้า บ่สวมใส่ผู้สาผ้าผ่อน นะ
ติดตาม
บ่สวมใส่ผู้สาผ้าผ่อน เดี๋ยว ท่าน อาศัยไทยเพิ่งตั้งสำนักอยู่ใกล้เมืองผลึกแห่งนี้ เดี๋ยว ท่านหอดอยู่ มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่มากมาย ล้วนแล้วก็มีแต่คนโง่ๆเว้ย
บอกให้บอกกูกับหัวเอาแล้วเนาะ
โทษโทษเว้ย ถ้ามันคนฉลาด อาจารย์ตัวบ่ได้เว้ย เอาเรื่องสิไง มาหาอาจารย์มันมีเรื่องอย่าง
โอ้ยคารวะครับอาจารย์
เออดีดีลูกมีอย่างไงอาจารย์ซอยน้อ มาหาอาจารย์
โอ้ยมือนี้ก็บ่มีอย่างอาจารย์ อยู่กับอาจารย์มาหลายปีแล้ว
เออ อืม
จริงกับอาจารย์มองนี่มันก็เป็นจังซี่วะ
บักปอบนี่เมาเหล้าวะ มียังไงอาจารย์ซอยบอกว่าดู
หมู่ผมสี่คน
อืม
ก็อยู่กับอาจารย์มาหลายฝ่ายหลายปีแล้ว
โอ้
เป็นหยัง อาจารย์คือผู้สอนวิชา ดำดิน บินบน หอเหินเดินอากาศได้อาจารย์สอนนะอาจารย์ มาให้หมู่ผมเนี่ยนะอาจารย์
เรื่องวิชาอาคมมันบ่ยากดอก ว่าแต่พวกเจ้าทั้งหลายนี่ไฟถึง อาจารย์สิสอนให้
ค่าอาจารย์มีอย่างเนี้ยอาจารย์
ค่ายนั่นบ่
แม่
บ่หลายดอก กล้วยร้อยหวี
ป่วยร้อย
หน้าดีร้อยคน สาวหน้ามนต์เท่านั้นสิรู้จักบ่
สาวหนา สาวหนามันอยากดื้อหน้าเวทีเต็มมาเลยสาวหนามันน่ะ
มีแต่เมียอาจารย์นักดนตรีซุ่มปอบสู หาทางอื่นบ่เป็นตี ซอยแหวนเงินทองสามหมากกะตา
แหวนเงินทอง
คันพวกเจ้าหาบ่ได้อาจารย์สิสอนให้ใจบ่ฮึ
อาจารย์เรื่องท่านก็มีปัญหาพวกผมหาไม่ได้แต่ผมมีอาจารย์ต้องแสดงที่หัวเมืองเดินอากาศให้ผมอยู่ก่อน
อืม อ่า ว้าว ว้าวพื้นของเธอ อืม มือไม่สักอย่างว่า
โอ้ยหาขวบ
จ้างจ้างคนตัวค้ำบ่เป็นอย่างนี้เลย เฮ้ย เฮ้ยหลวงเป็นยังสุขเห็นตีข้าวเศร้า ถ้าหยุดจากเอาเหนือข้ามมาทางอโศกของเขา ห้าจานลงจอดรันเวย์บ่ได้สุดเฮ็ดจังได
เอา
อุ้ยดังแห้งแต่ไม่บอก
แล้วก็ปรับมาเป็นสี่
ที่
ถ้าอาจารย์ลงรันเวย์มือไหน
เออ
หมู่ข่อยสี่หาโต
คน
คนคน สี่หาคน
เฮ้ย
สิไปเก็บเอา
โอ้เป็นพวกสุข
มา
บ่ต้องดอกมือไม่ซะมือนี้อาจารย์บ่ว่างคิดจากนอน
มือนี่นะครับอาจารย์มือนี่ละเอามือนี่ละ
บักปอบมาเขียวไปกินทั้งจักบาทอยู่มือไม่ซา
อย่าให้มัน อย่าให้มันหยาบกู
มือนี้ พากันเก็บของดูแลความเรียบร้อยซามือนี้เนาะ
อาจารย์มันนี่เห็นที่นี่
นั่น
โอ้
กูตัวมันสิหยาบกู
อันนี้คือสิทธิเราเอง คือสิทธิเราเอง มือนี้อาจที่คำเบาประทำหลาย
แม่น
เพราะว่าบ่ได้สอบมา
บอก มันบ่ให้กูเว้า
เอาละ
อะไรกัน
บ่มองมือเลย
เออ
หัวไปได้มองนั้นเฮ็ดมองนั้นเฮ็ดมองนี้มองพูดว่า มึงใส่กูที่เดียวเนี่ย บอก ซุ่มห้าเนี่ยพากันเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยเดี๋ยวอาจารย์สิไปนอนเว้นนะ อย่าลืมอย่าลืมเอาก่อนสิไปรับสู่อาจารย์ฟังให้บาทหลายโอ้ย
แพ้
เสียจะไปลงเด็กหน่อย
มา
จับห้องเส้นไม่บอกบอก
มึงเอาของอื่นมาให้เขาด่าคักเนาะ
เอา ก่อนสิไปรับสู่อาจารย์ฟังให้บาทนะครับ หลานคำแพง
แล้วพ่อแม่เอ้